นี่ดูทุกคนมาแล้วเห็นไหมนี่ห้าสิบล้านนะครับ โอ้ สวัสดีครับมาพบกับลุงชาโด้อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม CarParking อีกแล้วนะฮะวันนี้ลุงจะมาสอนการ ปั๊มเงินโดยใช้ GG นะครับผมอ่าตอนนี้ลุงเงินลุงเหลือแค่ สองหมื่น นะครับเพราะว่าได้แจก เอฟ ซี ไปเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นนะมาดูกันน้องๆก็มาถามว่าการตั้งค่าการเข้าเกมการจอยการเล่นยังไงนะครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นมาทำการปั๊มเงินก่อนนะฮะง่ายๆนะครับผมเปิด GG ขึ้นมาสำหรับคนที่ลง GG ได้แล้วนะฮะแล้วก็ถ้าใครยังลงเป็นก็ไปดูในช่อง YouTube ลุงนะฮะพิมพ์ว่า Shadow นะครับ S A S H A ชานะครับ D O W D O แล้วก็ S D วัน ตามหลังนะครับผมอืมนะแล้วก็พอลงเสร็จมันจะมีคลิปอยู่ข้างล่างนะเขียนว่าลง GG นะครับเออลองดูเข้าไปดูนะครับมีทั้งสอนสอนลงแล้วก็สอนทำนะครับผมอ่าเดี๋ยวลุงจะมาสอนทำอีกรอบนะฮะ ก่อนอื่นนะครับมาทำปั๊มเงินก่อนนะฮะดูกันว่าจะปั๊มได้หรือเปล่านะฮะกดเข้าไปที่ GG เอ้ยกดก่อนแรกก่อนอื่นนะกดเข้าไปที่ กดเส้นชัยนะครับแข่งรถนะครับกดเลเวลนะครับอันแรกนะฮะเนี่ยอันนี้ กดเข้าไปแล้วก็กดอันแรกเลยครับเนี่ยอันแรกสุดเลย เข้าไปครับ อ่าเข้าไปนะครับพอมาหน้านี้นะฮะให้กดเปิด GG ขึ้นมาครับผม กดเปิด GG เลือก CarParking เสร็จใช่ไหมครับแล้วก็กดตรงข้างไอ้มุมล่างสุดเลยฮะที่เป็นเลข อืมตรงนี้นะทุกคนมุมล่างสุดเนี่ยที่เป็นเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยกดขึ้นมามันจะเป็นแบบให้เลือกความจำใช่ไหม เออให้เราติ๊กอันนี้ออกนะอันนี้ไว้เอาไว้ทำสเต็ปรถนะทุกคนเออติ๊กออกแล้วก็อันเนี้ยเลือกอันนี้นะครับ Animo Art นะครับ ห้าแปดห้าเนี่ยเห็นไหม สีเขียวเนี่ยเออเลือกไว้แล้วกดบันทึกนะครับเสร็จแล้วครับผมกดรูปเป็นขยายนะครับ รูปเป็นขยายตรงไหนก็ได้ตรงไม่ขยายตรงนี้ก็ได้ ข้างขวาแล้วก็พิมพ์ว่าหกสิบนะครับผมกดค้นหานะครับแล้วกดตัว F นะนี่ตัว F สีแดงอ่ะ ปึ๊บมันก็จะค้นหานะครับอืมไม่เจออะไรไม่ไม่ต้องตกใจนะครับแล้วกด GG ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ถ้ามันเด้งขึ้นมาอย่างนี้กดปิดไปนะยกเลิกนะครับแล้วกดกดรูปดินสอนะครับนี่เห็นไหม รูปดินสอเห็นไหมทุกคนข้างข้างไอ้ข้างข้างแว่นขยาย อ่าเปลี่ยนจากหกสิบนะครับผมเป็นเก้าเจ็ดตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็คือ เก้าล้านนะครับผมเก้าสิบเก้าล้านเออ เก้าสิบเก้าล้านกดคำว่าใช่นะครับผม กดปิดไปนะครับแล้วกด คำว่า Other นะครับนี่อันกลางเนาะ กดไปปุ๊บนะครับแล้วกดเลือกไอ้ด่านสามนะทุกคนนะ กดปุ๊บนะครับเอาไม่ได้ปะ ลองใหม่ทุกคน Other เลือกด่านสามไม่ได้ทุกคนถ้าได้เนี่ยมันจะเป็นไอ้ตรงนี้มันจะเป็นแบบ บักบักเลยแบบเป็นเป็นสีลุ้งๆอ่ะเออมองไม่รู้เรื่องอ่ะมันจะเป็นสีบักบักถ้าได้นะ คือถ้าจะให้ง่ายที่สุดก็คือเราต้องเข้าเกมใหม่ๆเลยห้ามทำอะไรแล้วมาทำเงินเลยทุกคน อ่าเดี๋ยวลองลองเข้าเกมใหม่เข้าออกใหม่ดูนะ อ่า เข้าออกเกมใหม่ละ กลับมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ อ่า พอกดเข้าออกเกมใหม่กดไม่ต้องกดอะไรเลยนะ เข้ามาตรงหน้านี้เลย เข้ามาตรงด่านแรกเลย แล้วกด GG ครับ เปิดมากดค้นหานะครับ หกสิบ เหมือนเดิมนะครับ ค้นหา หกสิบ เหมือนเดิม มันจะไม่เจออะไร แล้วก็กดปรับแต่งนะครับ อืม ไม่เจอ อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ เราไปกดค้างไว้กดลบนะ กดลบ เห็นไหม ลบทั้งหมดนะครับ กดค้นหาใหม่นะครับ หกสิบ นะครับ เจอไหม ไม่เจอว่ะ อ๋อ ต้องปิด GG ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวลุงปิด GG แป๊บนึง อ่ะ เปิดปิด GG ใหม่นะครับผม อ่ะ เปิดใหม่นะครับ เข้ามาให้เลือกตรงนี้เลยนะ CarParking นะครับผม แล้วก็เลือกข้างล่างเหมือนเดิมตรงนี้ ล่างสุดตรงมุมจอนะครับ กดเลือก Among Us นะครับ ไอ้ Animo Art <laughs> กดค้นหานะครับ หกสิบ นะครับผม ค้นหาใหม่นะครับ สีแดงเหมือนเดิม อ่า มันจะไม่เจออะไรก็กด GG เปิดขึ้นมาตัวนี้ มันจะเด้งขึ้นมาให้ออโต้กดยกเลิกไปครับผม กดรูปดินสอนะครับ ใส่เก้าเจ็ดตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับผม กดใช่นะครับผม กดปิดไป เข้า Other นะครับ Other Level นะครับ กดอันที่สามนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่มันจะเป็นสีแบบนี้ทุกคน ถ้ามันทำสำเร็จนะทุกคน มันจะเป็นสีแบบบักๆเงี้ย อ่ะ แล้วกดอันแรกเลยครับ Access ก็คือเริ่มเล่น อ่ะ เข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็มาขับ เรามาขับรถเข้าป้ายตรงนี้ นี่เห็นไหม เห็นไหมเงินมันจะเด้ง เก้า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  เห็นไหม อ่า แล้วก็กดรีเพย์อีกรอบนึง เพื่อความชัวร์นะครับ เงินมันจะเด้งขึ้นตรงนี้เห็นไหม เก้าเก้าเก้า ทุกคน อ่า เล่นอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ห้ามชนคนเด็ดขาดนะ ห้ามชนคนเด็ดขาดกดรีเพย์ใหม่ อืม ปึ๊บ จอด อ่า เรียบร้อย กดคำว่าเมนูเลยครับทุกคน ทางนี้ เมนู ปึ้ง ไปแล้ว มาแล้วครับ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะครับ ทุกคนมาแล้ว เป็นไง นี่ดูทุกคนมาแล้วเห็นไหม นี่ ห้าสิบล้านนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนนะ เออ ไขข้อข้องใจนะครับผม เดี๋ยวมาต่อคลิปหนึ่งนะฮะ ก็คือคลิปการอธิบายการเข้าเกมนะครับ อืม คลิปการอธิบายการเข้าเกมนะทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวลุงจะบอกนะครับ การเข้าเกมนะครับ กดเข้ามาที่ออนไลน์เกมนะ คนแล้วที่ยังเข้าไม่เป็นนะครับ อันนี้เล่นคนเดียว อันนี้เล่นแบบผ่านด่านนะครับ เล่นคนเดียวนะ อันนี้เล่นออนไลน์ก็เล่นเล่นกับเพื่อนนั่นแหละ ปึ๊บ เข้าไปครับผม จะเห็น ไอ ดี นะครับ เขาเรียก ยู ไอ ดี เนาะ ไอ ดี เนี่ยคือ ไอ ดี เขาเรียกว่าอะไร ไอ ดี ประจำตัวของเรานะครับ ไม่ใช่ ไอ ดี เกมนะ ไอ ดี รหัสคือเหมือน ยู ไอ ดี แหละ ไอ ดี ของเราก็คือ ไอ ดี พี ดี ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นั่นคือ ไอ ดี ของลุงนะครับ เออ เราเอา ไอ ดี ของลุงตรงเนี้ยนะครับผมมาใส่ตรงนี้นะครับผม มันเขียนว่า add friend by ไอ ดี เห็นไหม พอเรามาใส่เนี่ย สมมติเราใส่ ไอ ดี ของเราไปนะครับ ใส่ไปนะฮะ T D อ่าเป็นตัวใหญ่ก็ได้ปึ๊บใส่เข้าไปตรงนี้ พอเราใส่เข้าไปตรงนี้เนี่ย ถ้ามันค้นหาเจอนะครับ มันจะเด้งขึ้นตรงนี้เลยทุกคนนี่ มันจะเด้งคำว่า มันจะเด้ง มันจะจะไม่เด้งชื่อก่อนนะ มันจะเด้ง ไอ ดี ก่อนเลย ไอ ดี เนี้ย มันจะเด้งขึ้นมาตรงเนี้ย แถบ ไอ ดี เนี้ย เออ เนี่ย เด้งขึ้นมานะครับ เราก็ กด ถ้ามัน ถ้าเรา ถ้าคน on อยู่เนี่ย มันจะขึ้นจุดสีฟ้าตรงนี้เห็นไหมทุกคนเนี่ย ถ้า on อยู่ สมมติเล่นเขาเล่นเกมอยู่ มันจะขึ้น ไอ ดี นี้แต่เป็นจุดสีฟ้าตรงนี้ พอเราเข้าไปเล่นกับเขาครั้งแรกเนี่ย มันจะเป็น มันจะเปลี่ยนเป็น ไอ ดี ก่อน พอแล้วเข้าไปครั้งที่สองเนี่ย จะเปลี่ยน ไอ ดี จะเป็นชื่อของเขาเองนะครับ ก็คือชื่อของลุง ลุงก็คือชื่อนี้นะ SD1 Shadow นะครับทุกคน เออเนี่ย โอเค ก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าเข้าไม่เป็นนะทุกคนนะ แล้วก็มาสอนการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าก็ไม่มีอะไร อันเนี้ยให้เราตั้งเป็น arrow นะ เป็นลูกศร อันนี้เป็นพวงมาลัย อันนี้จะเป็น เป็นไอ้นี่หรือเปล่า เป็นแบบเขาเรียกอะไร เออ อันนี้ก็ตั้งค่าคุณภาพของไอ้เกมนะครับ เราก็ถ้าใครไม่แรงก็ตั้งค่าไว้อันกลาง ไม่แรงมากนะ ถ้าเคยแบบโทรศัพท์ไม่ลื่นก็บนสุดนะ จะได้ลื่นๆนะครับทุกคน เออ แล้วก็พวกนี้เอฟเฟกต์นะทุกคนในพวกนี้ก็จะเป็นพวก เอฟเฟกต์พวกไอ้ควันมั่งพวกแสงพวกอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ต้องติ๊กก็ได้ถ้าติ๊กมันจะกระตุกนะทุกคนนะ อืมก็จะประมาณนี้ แล้วใครจะเขาเรียกอะไรใครมีอีเมลนะ ก็จะล็อกอินเนี่ย ตรงนี้เปลี่ยนชื่อนะทุกคนนี้คือชื่อเรา นี่คือชื่อของเราเนี่ย เราต้องตั้งชื่อตรงนี้ ส่วนใครจะล็อกอินตรงไหนเนี่ยมาเนี่ยมันจะล็อกอินด้วยอีเมลเห็นไหมทุกคน เนี่ยเขาเรียกว่า sign out นี่คือออก อันนี้คือ save save ก็คือ save ไอ ดี ไว้ อันนี้คือลบ ไอ ดี อันนี้ผมก็ save ไว้อ่ะ save ไอ ดี ไว้นะครับ มันก็จะโหลดแป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะ มันก็จะโหลดเห็นไหมโหลดเสร็จมันก็จะ save ไอ ดี ของเราไว้เลยนะครับ ทุกคน เออเนี่ยคือ ไอ ดี ของเรานะครับ ทุกคนจำอีเมลไว้นะ เออ ถ้ามีอีเมลจะดีนะทุกคนนะ มันจะทำให้เราแบบเข้าใช้อีเมลในการล็อกอินได้ง่าย แล้วก็ลืมรหัสก็สามารถ ไอเขาเรียกอะไร ถอนรหัสได้ทุกคน ตรงนี้ก็จะสามารถรับเงินได้นะทุกคน เข้าไปดูเก็บของขวัญ เก็บโฆษณาอะไรเงี้ย เออ แล้วก็การหาเงินแบบเบื้องต้นนะทุกคน นี่ให้เรามาเล่นด่านด่านนี้นะครับ ง่ายที่สุดนะครับ การหาเงินนะฮะ easy pass นะครับผม อันแรกเลย นะเดี๋ยวลุงเข้าไปนะครับ ก็กดอันแรกเลยนะครับ access เนี่ย การหาเงินแบบคนไม่มีเงินแบบไม่รู้จะหายังไงนะ ง่ายที่สุดนะ คืออันนี้นะ เข้ามาครับ กด จอด ไม่ต้องกดจอดหรอก กด กดปล่อยมันก็จะเบรกเอง แล้วก็กด replay นะครับ มันจะได้ทีละเก้าร้อยเห็นไหมทุกคน สิบตาเราก็ได้เก้าพันแล้วได้หมื่นหนึ่งแล้ว เออ ได้สิบตา เนี่ยทำอย่างเงี้ยสิบตากด replay ปึ๊บนะกด replay เห็นไหมมันก็จะได้ทีละเก้าร้อยเก้าร้อยทุกคนเห็นไหม เห็นไหม ง่ายไหม นี่สำหรับคนที่แบบขี้เกียจหาเงินนะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนนะก็แบบเออเนี่ยได้ทีละพันเห็นไหม ออกไป เงินมันจะตันอยู่ที่ ห้าสิบล้านนะทุกคนถ้าเกินนี้หรือขาย รถแพงเกินมันก็จะเด้งนะทุกคนนะเออมา